ชินี โอเดชะองค์พระมามุขโอมิพล มีฝัน ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช อาทิยะ หัวใน ดุจลมโอลมใส่ของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้คุณ บารมีจากรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา
ลองหน่อยครับลองหน่อย
ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี
ลองหน่อย
อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลาภ เก่งบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี
เจ้าเท้า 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 เชือกประคำระวังหน่อยครับเชือกประคำครับ